โอ้โหมาถึงก็ให้เลือกอะไรเลยนะเนี่ยผู้ชายกับสาวๆเหรอเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะงั้นผมเลือกเด็กผู้ชายละกันนะโอ้ยรอสักครู่นะ reward รับเลยฮ่าฮ่าสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกม roblox นะกับหมวดที่มีชื่อว่าศึกผู้ชายกับผู้หญิงนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลย มาเลย ลงมาแล้วตอนนี้เรามีปืนนะกับดาบเหรอแล้วก็อะไรเนี่ยลูกแก้ว ปุ๋ยปุ๋ย <laughs> โอเคแล้วนี้โอ้กำแพงนะกำแพงแบบสามารถสร้างได้นะแล้วระเบิดนี้ทำอะไร อ๋อ โอเค มาเลยตอนนี้แบบว่ายิงยิงเงี้ยเหรอ โอ้ยิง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 มันมีเพลงด้วยไม่รู้ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ คือยังไงอ่ะมันเอาไว้ยิงอย่างเงี้ยยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ น่าจะอย่างนั้นนะ แล้วถ้าเกิดเราตรงไปตรงนั้นมันจะเป็นยังไงอ่ะปัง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 โดนยิงด้วยอ่ะ ฟื้นชีวิตใหม่โอเควัดฟื้นชีวิตใหม่ต้องเสียตังค์เลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่มีตังค์ฮะอัปเกรดนี่คือ โอ้อัปเกรดเป็นแบบ slingshot เป็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเราจะดูได้ไงตังค์เราเหลือเท่าไหร่อ๋อนี่ตังค์เรามีอยู่180นะครับผม งั้นผมอัปเกรดเป็น slingshot ก่อนแล้วกัน เราซื้อ slingshot นี่แรงกว่าปืนเหรอหรือยังไง แล้วตรงนี้มีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยมีแบบว่า อันนี้นะพวกแบบว่าของซื้อเฮ้อมา เดวราอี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 ไอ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  เหมือนจะดีแต่ไม่ดีปืนดีกว่า เออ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 ยกหลบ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  เออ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 มีแบบว่าให้เพิ่มเลือดป่ะมีแบบให้เพิ่มเลือดป่ะนี่ผมสร้างกำแพงไว้เลยสร้างกำแพงไว้ ไอ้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  เวลาเหลือ4 นาทีคืออะไรเวลาแบบลดลงด้วยนะทุกคน ผมสร้างกำแพงไว้ก่อนสร้างกำแพงออกสร้างไม่ได้ด้วยสร้างไม่ได้ มาเลยผมแอบกำแพงนี่แหละมา เอายืนเฉยยืนเฉยก็เสร็จผมสิครับยืนเฉยก็เสร็จผมสิ มาเลยมาเลยที่นี่โอ้โหก็มีแบบคนเล่นเยอะเหมือนกันนะทุกคนดูดิ ว้าว ก็แบบไม่ธรรมดาเนี่ย ผมสร้างกำแพงไว้ก่อนแต่ทำไมแบบมีผู้ชายมาอยู่ตรงนี้ด้วยเอ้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 ย ไอ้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  มาเลยมาเลย มีแบบว่าว้าว ไอ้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 นี่กระโดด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  กระโดดกระโดดเท่านั้นกระโดดเท่านั้นเออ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  เออเออถ้าเกิดดาบฟันเอ้ยเพื่อนตาย มาผมเอาดาบฟันดีกว่าลองเอาดาบฟันดูเออเออ เออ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 อ๋อดาบฟันที่10ยิงดีกว่ายิงดีกว่าถ้างั้น บางทีแบบว่าเลือดก็ลดด้วยเลือดไม่ลดด้วยนี่ผมยิงแบบเออหรือว่าต้องหันแบบปอกกระสุนมาไว้ตรงนี้คืออะไร แล้วไอ้ธงนี่คืออะไรอ่ะ เออธงนี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรวะธงอ๋อจับธงโอเค มาเลย มาเลยมาเลยมาเลยได้เวลาจับธงกันแล้วทุกคน เกมนี้มันเป็นแบบว่ายังไงเนี่ย ค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆนะ แล้วมี VIP ตรงนู้นด้วยอ่ะทุกคน ได้รับเงินนะถ้าจับธงได้นะ โอเคแต่ว่าก่อนหน้านี้เพื่อความปลอดภัยนะครับผมในการก่อนที่จะจับธงนะ ตอนนี้เราจับธงไม่ได้แล้วทุกคน โอเคไม่เป็นไร อุ้ยผมอยากไปด้วยอ่ะผมอยากไปด้วยอยากไปป่วนด้วย เออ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  เออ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  เออยิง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  เออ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  เพื่อนยังไม่เห็นเพื่อนยังไม่เห็นเรา เพื่อนยังไม่เห็นเราเพื่อนยังไม่เห็นเรา เฮ้ยจับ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 ธงจับธงจับธงอ้าว ไหนอะเมื่อกี้ยังขึ้นจับธงอยู่เลยไม่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเลยมาเลยมาเลยไอ้สร้างกำแพงสร้างกำแพงไว้ก่อนสร้างกำแพงไว้ก่อน เออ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  เออเออ เออ เฮ้ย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 อันตรายอันตรายอันตราย เดี๋ยวจะตาย ยายยายาเออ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 โอ้ยสร้างกำแพงไว้ก่อนสร้างกำแพงไว้ก่อนทุกคนไอ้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  มาเลยมาเลยมาเลยเออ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 ยืนเป็นเป้านิ่งอย่างนั้นแหละยืนเป็นเป้า เออ เออเออเออ เออ เออถือระเบิดมาถือระเบิดมาเออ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  มาเลยมาเลยเออเออเออนี่เรายืนนิ่งให้ มาเลยมาเลยมาเลย เรเดี๋ยวประมาณ40กว่าวินะอยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราชนะแล้วมันมีอะไรนะ <laughs> หรือว่ามันมีแค่แบบว่ายิงกันอย่างเดียวหรือยังไง นี่ผมสร้างกำแพงปิดไปเลย <laughs> ตะขอเกี่ยวคืออะไรตะขอเกี่ยวไหนดูสิอ๋อซื้อหมดเลยโอเคทุกอย่างนี้คือการซื้อนะปลดล็อกใน ปลดล็อกอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะปลดล็อกกล่องสุ่มเหรอในอีก5นาทีนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าปลดล็อกกล่องสุ่มเป็นยังไงนะนี่คือเสียตังค์หมดเลย โอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจให้ทั่วเลยนะ โอ้25นี่คืออะไรโอ้โหเราเงินเรามี400แล้วโอ้โห400เดี๋ยวนะ400นี่มันซื้ออะไรได้บ้างซื้ออะไร ร้านค้าซื้ออะไรไม่ได้เลย คือโอ้โห เฮ้ยนี่เราค่ามา166เลยเหรอไม่ถึงมั้ง <laughs> หรือว่าทำแต้มเฉยๆน่าจะอย่างนั้นใต้ดินมีใต้ดินด้วยเหรอใต้ดินคืออะไรอ่ะ อ๋อแบบว่ามีที่ให้วิ่งเฉยๆ แล้วก็เชื่อมไปตรงนู้นด้วย โอเค เชื่อมไปแบบว่าเอาไว้ยิงนะเอาไว้แบบบุกไปที่มีสาวๆอ้าวเพื่อนมาทำไร มาทำไร สงสัยยามาสำรวจเหมือนเราแต่เพื่อนมีปีกด้วยอ่ะโคตรเท่เลยเฮ้ยมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอโอ้โหเฮ้ยสัตว์เลี้ยงฟรีมีแบบว่าอันนี้300นะงั้นเราเอาแบบ น้องกระตุยก่อนดีกว่าน้องกระตุย นี่เรามีน้องกระตุยตามหลังด้วยอ่ะสุดยอดเลยน้องกระต่ายเรา แล้วอันนี้ปืน เอา what the hell คืออะไรเด้งมาจากไหนเนี่ยเด้งมาเพียบเลยเดี๋ยวเลิกทำเดี๋ยว คืออะไรเราออกยังไงอ๋อนี่ปิดตรงนี้ เฮ้ยอย่าฟันเราอย่าฟันเราเราพวกเดียวกันเพื่อน อวตารอ๋อพออวตารมันเด้งมาตรงนี้อัปเกรดนี่ไง มีอัปเกรดอะไรบ้างอ่ะปืนนี้1,100ปืนนี้700นี่มีดนะบูบ็อกคืออะไร มี jetpack ด้วยเหรอ200ไหนดูสิ jetpack ว้าวว้าวว้าวมาเลยมาถึงบ้านเลยบุกมาถึงบ้านเลย jetpack <laughs> jetpack บุกมาถึงบ้านเลย ไอ้ อะไรทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพราะว่าเราบุกมาเรามีน้องกระตุยมีน้องกระตุยด้วย ซิกแซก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  จะยิงเราเหรอจะยิงเราเหรอยากน้องยากไอ้น้อง ไปแล้วไปแล้วปัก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  เออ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  เฮ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน ตั้งกำแพงก่อนตั้งกำแพงปิดไว้ก่อน จับธงได้ไหมจับธงได้ไหมจับไปได้ด้วย โอเค ไปดูอัปเกรดต่อสิอัปเกรดมีอะไรบ้างมีมีดนะ มังกรด้วยเหรอมังกรคืออะไรอ่ะ มังกร ดูสิ อ่ะคืออะไร ไม่ มันทำอะไรได้มังกร ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีประโยชน์มังกรตัวนี้ เอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อนไอ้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  ไอ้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  ไอ้ไอ้ไอ้เออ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  นี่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 ฟันเลยฟันเลย ทิ้งระเบิดไว้ทิ้งระเบิดไว้ทิ้งระเบิดไว้เดี๋ยวก็ชุลมุนกันเองชุลมุนชุลตุ้มกันเองแหละชุลมุนชุลตุ้ม เออเออ เออเออ โยนไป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  เออเออเออจับธงจับธงจับธงอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
อาจารย์ตัวเอง
อย่าตี ตุยเลย โดนฝ่ามืออรหันต์เข้าไป2 1 0ว้าวเปิดเลย lucky block นะครับผมอ้าว ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย lucky block อ๋อ lucky block ได้นี่เหรอมาเลย ผมบินแล้วทุกคน ทุกคนผมบินได้โอ้โห เฮ้ยแล้วถ้าผมบินแล้วผมยิงได้ไหมยิงอ๋อไม่ได้ไม่ได้โอเค ผมบินก่อนผมขอบินก่อน ว้าว เบรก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 อ๋อ อ๋อ อ๋ออยู่บนน้ำ หีบคืออะไรเป็นหีบ เลยไม่รู้เหมือนกัน มาเวลายิง นี่แน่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 นี่ หัวกระเด็นเลย จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆหลักๆของเกมก็ประมาณนี้นะแบบยิงกันไปยิงกันมาชิงธงนับคะแนนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อัปเกรดอาวุธเพื่อที่จะทำให้ตัวเราโหดขึ้นนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายยู
하나, 둘, 셋. 네가 너무 좋아. 어떡해 어떡해. 네가 너무 예뻐. 어떡해 어떡해. 나랑 만나볼래. 어떻게 생각해? 참말 말고 말해. 좋다고 좋다고.